สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วันชิวๆกับเกม Line Rangers เช่นเคยนะครับผม รอบนี้นะครับผมก็มาทำตาม ทุกๆวันจันทร์นะครับผมที่ ผมจะมาทำการแจกแต้ม PVP นะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมถ้าผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้ยินเสียง ของเพลงเกมมากเกินไปนะครับผมก็ขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ เปิดเสียงไว้เบาสุดแล้วนะครับเนื่องจากว่าเครื่องของผมอาจจะ เสียงดีเกินไปนะครับผมก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็ถ้ายังดังอีกนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการปิดเสียงเลยแล้วกันนะครับผมก็คืออาจจะเป็นคลิปหน้านะครับที่เป็น คลิปอื่นๆนะครับผม ถ้าผมลงคลิปเป็นเสียงเพลงอื่นได้เดี๋ยวผมก็จะพยายามลงให้นะครับเพราะเนื่องจากว่าผมยังลงคลิปเสียงอื่นๆยังไม่เป็นนะครับผมก็ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ ไปทำการแจกแต้มกันเลยครับผม ผมก็ได้ตั้งทีมไว้แล้วนะครับผม ให้ดูก่อนเลยนะครับ ผมก็ตั้งทีมเอาไว้นะครับผม ทีมที่1นะครับก็คือ3ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมที่ผมจะเอามาแจกแต้มในครั้งนี้นะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงตั้งแค่3ตัวเพราะว่าถ้าตั้งเยอะเกินไปนะผมจะไม่เหมือนเป็นการแจกแต้มนะครับและส่วนถ้าแพ้ง่ายเกินไปนะครับผมก็จะดูเหมือน ตั้งใจเกินไปนะครับผม ก็ไปชมกันเลยนะครับ ผมก็จะหาทีมไทยก่อนเลยนะครับผม ส่วนที่ใช้คาริสนั้นนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเนื่องด้วยที่ว่าผมไม่สามารถที่จะหาตัวอื่นได้นะครับผมที่เป็น hyper นั่นเอง ส่วนดุริยางค์นั้นนะครับผมก็เผลอนะครับ เอาตัวดุริยางค์นั้น ไปไว้ใน ห้องทดลองนะครับผม ซึ่ง พวกตัวอื่นๆเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่เกียร์ทิ้งไว้นะครับ ก็มาเจอท่านแรกกันนะครับผมคุณโอ้นะครับ เป็นคนไทยนะครับผม แล้วเขาก็ถือ สมุดอะไรสักกระดาษอะไรสักอย่างนะครับผมในมือนะครับก็ถ้าสมมุติเกิดว่าบังเอิญนะครับผมได้เจอคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ คือนี่คือการทักทายนะครับผมก็ ไปทำการแจกแต้มกันเลยนะครับ ใน1อาทิตย์นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เหมือนจะนานหน่อยนะครับ เลย อุ๊ยขอโทษด้วยนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผม จะเป็นการอย่างนี้แทนแล้วกันนะครับผมอันนี้ถือว่าผมพลาดเองนะครับก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมก็จะไม่ทำการตีต่อนะครับ สำหรับคุณโอ้นะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเนื่องจากว่าผมตั้งใจแจกท่านผู้ชมนะครับ แต่บังเอิญครับผมลืมเปลี่ยนทีมกลับนะครับผมก็เลย ปล่อยให้ชนะเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าทำ แบบเมื่อสักครู่แบบที่ผมตั้งเอาไว้แล้วนะครับผมก็จะนานกว่านี้นะครับผมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะครับผมสำหรับผู้ชมที่ทุกท่านนะครับผมที่ตั้งใจจะแจกแต้มนะครับ ก็อันนี้คือข้อผิดพลาดของผมเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผมด้วยการที่ไม่ลืมนะครับ ก็เดี๋ยวไปหา ผู้ชมท่านที่2นะครับผมที่ ผมจะทำการแจกแต้มนะครับ จริงๆไม่น่าเรียกว่าผู้ชมนะครับผมน่าจะเรียกว่าคนไทยนะครับ คุณกฤษดานะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมไปตั้งทีมก่อนนะครับ ส่วนมากนะครับผมก็เนื่องจากที่ว่าพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วจะไปเปลี่ยนกลับผมก็ได้ลืมอีกนะครับผมซึ่งก็ โดนตีระนาวเลยนะครับ ก็ถือว่าแพ้ไปตาหนึ่งครับผมถึงจะได้สตินะครับ ก็ไปชมกันเลยครับผมส่วนทีมที่2นั้นนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมไม่ออกมาแน่นอนครับผม ก็ไปชมกันต่อเลยครับ ผมจะกดลง3ตัวแล้วก็กดออโต้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสนุกพอสมควรนะครับผม อินุยาชาของผมนะครับผมนานๆก็จะออก2ตัวสักทีนะครับผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมเวลาผมเล่นเองโดยที่ว่าไม่ได้แจกแต้มนะครับผมก็จะออกแค่ตัวเดียวตลอดเลยนะครับ ก็คุณกฤษดา บุญลานนะครับผมก็ ท่านคือท่านที่2นะครับผมที่ผมแจกแต้มนะครับ ก็เราไปหาท่านที่3กันเลยครับ โดยมากนะครับผมก็จะแจกเฉพาะทุกวันจันทร์นะครับก็ อดใจรอกันนะครับผมสำหรับ ผู้ชมท่านใดนะครับที่บังเอิญหรือว่าคนไทยท่านใดนะครับผมที่บังเอิญมาเจอผมนะครับผมก็สามารถที่จะ ทักทายในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าผมไปแจกแต้มนะครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับผมที่คุณชลินนะครับผมคือท่านต่อมานะครับคือท่านที่3นะครับผม เลขสวยด้วยนะครับเป็นปีเกิดของผมเลย2523ครับผม ก็โดนใจมากครับโดยเฉพาะเลขนี้นะครับผมเป็นปีเกิดของผมเลยคุณชลินก็ แต้มเดียวกันพอดีเลยนะครับผมกับปีเกิดของผมนะครับก็ไปทำการแจกแต้มกันเลยครับ ใน PVP นั้นนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะไม่มีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมได้ทำการปิดเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นส่วนอื่นนะครับผมก็อาจจะทำให้ได้ยินเสียงเกมชัดเจนนะครับแต่ว่าณตรงนี้ก็คือจะไม่ได้ยินเสียงเกมเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่า PVP นั้นน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ส่วนถ้าสงสัยว่าเสียงหลอดเพราะอะไรนะครับผมก็เนื่องจากว่าผมคอแห้งนั่นเองนะครับก็เลยอาจจะทำให้เสียงหล่อดูไปนิดนึงนะครับผมหรือว่าถ้าเสียง ไม่เข้าหูยังไงก็สามารถจะแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะทำการกินน้ำให้เยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เปลี่ยนเสียงให้หล่อขึ้นนะครับ ก็ดูๆแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ สนุกดีนะครับผมกับการที่ผมได้เห็นนะครับว่า ทีมของผมเวลาแจกแต้มนะครับผมจะดูเลยว่าค่อนข้างที่ผมที่เขาเรียกอะไรดีครับต้องเรียกว่า ผมได้เห็นอะไรมากขึ้นนะครับผมของ ตัวละครของอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเมื่อผมเป็นผู้เฝ้าดูอย่างเดียวนะครับซึ่งไม่ใช่ผู้เล่นนะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นผมจะเล่นอย่างจริงจังโดยบางครั้งก็คือไม่ได้ดูตัวละครของอีกฝั่งเลยนะครับ แต่ว่าการที่ ผมได้มาเป็นคนแจกแต้มนะครับผมตั้งใจแจกแต้มด้วยนะครับก็คือผมจะได้เห็น ตัวละครนะครับผมว่าเขา ออก skill ยังไงบ้างนะครับผมเพราะบางครั้งก็คือเป็นผู้เล่นเองนะครับก็จะไม่ได้มองเลยนะครับผมว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับผมสักแต่ว่าผมก็สักแต่ว่าจริงๆนะครับผมก็คือ อยากชนะอย่างเดียวนะครับผมก็เลยจัดการเรียบเลยครับ มารู้อีกทีก็คือตอนที่มา กดย้อนดูนะครับผมก็เลยทำให้อาจจะได้เห็นนะครับ โอ้ คนไทยท่านนี้นี่ชื่อตั้งชื่อได้น่ากลัวมากครับผม ผมก็ไม่กล้าที่จะแปลให้ฟังเลยนะครับคนหน้าอะไรสักอย่างนะครับผม ผมก็ไม่กล้าพูดเนาะเพราะว่าถ้าพูดไปผมแปลความหมายออกนะครับแต่ผมก็ไม่กล้านะครับผม เพราะมันจะดูไม่ดีเอามากๆนะครับ ก็ทุกคนคงจะเห็นชื่อแล้วนะครับส่วน ตัวหลังสุดน่าจะเป็นหอหีบนะครับส่วนข้างหลังอาจจะเป็นสระอีนะครับผมซึ่งผมขอไม่พูดต่อนะครับ ก็ ไว้แค่นี้นะครับผมก็ไปดูกันต่อเลยนะครับ ผมลืมชื่อเขานะครับผมลืมบอกนะครับผมว่า เมื่อสักครู่นะครับเขาชื่อนี้ชื่อหน้านี้นะครับผมก็เมื่อสักครู่ผมคิดว่าผมลืมชื่อเขานะครับผมก็ คนหน้าสักอย่างนะครับ ก็ไปทำการแจกแต้มกันเลยครับผม อาจจะมีลืมอะไรไปบ้างนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งคือ ด้วยความมึนบางอย่างนะครับผมก็คือ เป็นคนค่อนข้างขี้ลืมนะครับผมแล้วก็นอนค่อนข้างนอนน้อยนะครับหมกมุ่นอยู่กับเกมนี้เป็นหลักเลยนะครับผม โดยมากจะไม่ได้เล่นเกมอื่นเป็นหลักนะครับก็คือเกมนี้เกมเดียวที่ผมเล่นมา แทบจะเรียกได้ว่าไม่เคยหยุดเล่นนะครับผม ตั้งแต่หลังจากที่ผมหายไป5เดือนนะครับผมแล้วผมกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ไม่ได้หยุดเล่นอีกเลยนะครับแล้วก็ เล่นยาวมาจนถึง L14 นะครับผม ก็แจกแต้มไปแล้วทั้งหมดทั้ง4ท่านนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะ ให้ครบ5ทีมนะครับผมแล้วผมก็จะทำการ แคปรูปเอาไว้นะครับผมเพื่อเป็นสักขีพยานนะครับว่า ผมได้ทำการแจกแต้มจริงๆนะครับผมส่วน ผมมีข้อตกใจอย่างนึงครับผมก็คือวันนั้นนะครับผมได้แจกคุณก๊อฟไปนะครับผมรูปอาจจะไม่ครบนะครับแต่คุณก๊อฟก็ยังกลับมาตีผมนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับผมว่าเขาจำ ชื่อตัวเองไม่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ารูปของเขามีแค่ครึ่งเดียวนะครับผม ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าคืออ้าวผมแจกแต้มไปแล้วทำไมยังมาตีผมจริงๆผมไม่ได้เน้นนะครับผมว่า จะตีผมไม่ตีนะครับแต่แค่เพียงผมแต่แค่ตกใจว่าอ้าว ถ้า inbox ผมถ้าเกิดว่า inbox มาคุยกันอันนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าคือตีเสร็จปุ๊บแล้วผมก็งงเอ้า ตียังตีกันอีกเหรอนึกว่าแจกแต้มไปแล้วจะไม่ค่อยตีกันจะตีกันน้อยลงไงครับเพราะว่าโดยมากผมจะพยายามสร้างมิตรไม่ตีคนไทยนะครับผม ส่วนถ้าคนไทยท่านใดนะครับผมที่ เห็นคลิปนี้นะครับผมก็จะก่อนจะตีก็ทักกันมาก่อนก็ได้นะครับผมก็จะได้รู้ว่าเป็นการทักทายกันเนาะ ถึงตีแล้วเสียแต้มก็ไม่ว่ากันนะครับผมขอให้ทักทายกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมอาจจะงงได้นะผมว่าทำไมถึงมาตีผมนะครับ อาจจะบอกว่าน้องๆขอแต้มหน่อยนะอันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับผมถ้าจะคอมเมนต์มาขอแต้มนะครับก็ไม่ว่ากันเพราะว่าผมก็เน้นที่จะ ชิลๆนะครับผมไม่ได้อารมณ์เสียทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่าผมเน้นที่จะแจกแต้มอยู่แล้วนะครับ คนไทยช่วงนี้ผมพยายามไม่ตีเลยนะครับผมเพราะว่า เลิกพยายามเรียกง่ายๆครับผมคือพยายามเลิกตีคนไทยนะครับผมเพราะว่า หลังๆมาก็คือเมื่อผมทำการแจกแต้มคนไทยใช่ไหมครับผมก็จะพยายามไม่ตีคนไทยนั่นเองนะครับผม ก็มาเจอท่านสุดท้ายแล้วนะครับก็คุณจารุนะครับผม ก็เลขสวยดีนะครับผม2474นะครับ ถือว่าทีมสวยเลยนะครับผมก็ไปทำการแจกแต้มกันนะครับ ส่วนเวลานี้นะครับผมที่ผมทำการ แจกแต้มนั้นนะครับผมก็ ประมาณ12นาทีได้นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอดูเวลานิดนึงนะครับก็คือกี่โมงนะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 1 นาทีนะครับผมถ้าย้อนกลับไปประมาณ 12 นาทีก็เท่ากับประมาณ 48 นะครับผมโดยเฉลี่ยประมาณนะครับ ก็จะประมาณ 3 โมง 48 นะครับผม ก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้ไม่นานนะครับผมก็จะทำการลงคลิปให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับ จะคอมเมนต์เป็นยังไงบ้างก็ ไม่ว่ากันนะครับผมจะคอมเมนต์ยังไงก็ได้นะครับผม ขอให้ ไม่เป็นอะไรก็เป็นพอนะครับผม ถ้าไม่กดไลค์ไม่ว่านะครับแต่อย่ากดอะไรเลยนะครับผมขอเพราะว่าผมถือว่าผมต้องการทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมดีใจนะครับที่ได้ดูคลิปนะครับผม แล้วก็มีอารมณ์ สุนทรีในการดูคลิปนะครับผมก็ถ้ายังไงก็ อย่ากดอะไรกันเลยนะครับ ก็ครบทั้ง5ท่านแล้วนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะทำการ แคปรูปหน้าจอนะตรงนี้เลยนะครับผมก็ คุณจารุนะครับผมอาจจะชื่อไม่ชัดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็คือเห็นหน้าชัดเจนนะครับผมก็ ถ้า คนไทยท่านใดนะครับผม1ใน5นี้นะครับผมถ้าได้เจอคลิปนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทักทายผมด้วยการคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ถือว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับผม ก็ทำการแจกแต้มหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับผม ดูแล้วเพลิดเพลินสนุกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเลือกคำว่าทั้งหมดเพื่อที่คุณผู้ชมทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะนะครับผม ว่าจะให้ผมทำอะไรต่อไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์ของผมค่อนข้างจะตันนะครับผมนอกจากการที่ผมจะทำ PVP นะครับ เพื่อ Battle กันนะครับผมก็ยังคิดอย่างอื่นไม่ออกนะครับผมส่วน Ranger บางตัวนะครับผมที่ผมยังมีค้างอยู่นั้น ผมจะอาจจะค่อยๆทยอยลงมานะครับผมเพราะว่าเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับผมที่ผมยังไม่ได้รีวิว ก็อาจจะค่อยๆทยอยลงมานะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมที่แบบว่าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีรับไว้พิจารณาเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าผมต้องการที่จะ มีคอนเทนต์ดีๆให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่จ้า